สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ามินิแซ่บเวอร์
วันนี้เราก็จะมากิน
ตำบักฮุง
ส้มตำบักฮุง
จ้า
ตามใจแม่ตามใจอีแม่
จ้า ตำบักฮุงขนมเส้นพร้อมหลายอย่างได้จ้ามากินน้ำกันเด้
วันนี้เรามี วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วย
อ มีแขกรับแขกรับเชิญ แต่ว่าบ่กล้าเขากล้องเขางามหลาย
<laughs>
เนี่ยขนมเส้นจ้า
แล้ววันนี้เราก็มีเครื่องเคียงเป็น กิมจิ นะคะ
จ้า
อร่อย คำหนึ่งเถอะ
อืม
มีผักอะไรบ้างอธิบายหน่อยสิ
ผัก
อืม
สารพี อะไรขี้นกคือเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นผักไส้ อันนี้
แล้วกินยกแก่อะไรมาบ้าง
ผักอันนี้ผักกาดหิน สรรพคุณบอกไปแล้วเมื่อวานผักกาดหิน คล้ายๆวาซาบิ ของญี่ปุ่นนะคะ แซ่บผักกาดหินบ้านเฮา
วาซาบิอีสาน
อืมอร่อยนะคะ มีแฟนคลับเขาบอกว่าให้เว้าไทยนะพะนะ ว่ากันคอยเว้าไทยตกแล้วจะส่งหัวขวัญเด้อ จ้า อ่ะ กินกันค่ะกินกัน
นะคะ
อืม
ป๊าด
คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยกินมะระดี
ยายมีไหม
ทุกคนที่คิดว่าตัวเอง
ป๊า
อืม
มีแนวโน้มว่าจะเป็นก็ให้กินไว้เลย
ด เหรอ
ถึงไม่เป็นก็กินได้ดี มากๆด้วย
เนาะ
อืม แบบ
ยังคุยบ้างสิกินอย่างเดียว
มีนักมีนักพากย์เสียงทองมาด้วยในวันนี้
อืม
กลจนาถพี่น้องจำนักพากย์หนังในบอกกลจนาถให้เสียงภาษาไทย
อ๋อเนี่ยเราใส่กะปิ
อืม
แต่กินแล้วจะร้องเพลงให้ฟัง
อ๋อ
ไม่ได้บอกเขาไม่ได้
อืม หมายความว่าเราจบอันนี้ก่อนสิแม่
เออเออ อ่ะ
แม่ก็จะไม่ทัน
อืม
แม่กินอันนี้ดิบๆเลยเหรอ
มาได้กินดอก
โอ้โห
รส
น้ำมันแบบ ลงกินเน็ตบุ๊กแล้วยังกินคำขนาดนั้นน่ะ
อืม
ไม่ขมบ้างเลยเหรอ
กินข้าวไม่ใหญ่แล้วจ้ามันจะได้ส่วนกินพี่น้องจะได้อยากกินน้ำ เชื่อเด็กเชื่อเด็กคนอยากกินน้ำก็ได้บุญอย่างหนึ่งเด้อจ้า โอ้บักกันนี่ก็ได้
จริง
ก็เอิกอ่ะ
เว้ยสะอึกพนันน้ำมึงอยู่ใส่อาจ้าอีกคำหนึ่ง นี่ ขอกระชายสิ
ได้
เอามือเช็ดเช็ดหน่อย
แม่ก็ชอบกินเหมือนกันนะ
อืม
เออทุกคน
เนี่ยค่ะหัวกระชายค่ะ เอาว่างนี่ จ้ะ
ฝนขึ้นมาไหมเนี่ย ตากผ้าแล้วเนี่ยเดือด
อิลิติ
อืมนะ กินน้ำกัน
โอ้โห
แบบ
What is it?
เมื่อวานหนูบอกว่า see you again tomorrow ยายนะ <laughs> ยายบอกว่า
มึงเนี่ยมาเว่าเห็นหยังโอ้บักฮานี่กินกินกิน
ยายบอกว่าอะไรนะ go home เหรอ
บ่บ่เว่าได้หนิดอกยักษ์จ้ะขอยักษ์จ้ะ เอาเป็นเนื้อเนื้อไม่ใช่น้ำน้ำเอาดีๆเนื้อพูดดีๆเข้าไม่ใช่เอามาเล่นตลกให้มาก
ถ้าอยากดูก็ต้องไปตามคลิปเมื่อวานเอานะคะ
ข้าวเหนียวมา จะกินตำบักหุ่งได้ปะนะ
See you again tomorrow.
อันนี้ออกนี่ออก กินแล้วปิดอย่างนี้นะ <coughs> เอาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยปะนะ แซ่บแท้ มีเคล็ดลับใส่กะปิไปน้อยหนึ่ง มันจะแซ่บ จ้ะ
สติมันรู้เลยนะว่าใส่กะปิ
กะปิมะกอก อร่อยจริงๆ confirm เนี่ยแม่กินอันนี้เก่งมากเลย ไอซิมก็กิน แต่ก่อนไม่กิน ไอ้ต้นบอกว่ากินแล้วดี
รักพี่นกอ่ะ
อืม
หนุ่มมาจุ่ม
ทีเนี้ยก็ดูในทีวีเขาบอกว่าเออ คนที่เป็นแบบว่า มีโรคเบาหวานหรืออะไรกินอย่างเงี้ยดี
โอ้
มันขมไปมากินอ่ะ
โอ้ยกินไปกินมาเผ็ดไปนะสองคำหนึ่งพี่น้องเลย
แต่อร่อย เยี่ยมมาก
ยังไม่ได้
ลูกชมพู่ทำแบบเนี้ย
จิ้มจิ
กิมจิอะค่ะ
กิมจิของแท้นะดูสีก็รู้
โอ้ยพี่น้องฝนกำลังสิมา
อืม มืดมาหมดแล้วอ่ะโอ้
สด เอาอะไรดี แม่กินกิมจิยัง
กิน กินขนมเสร็จ
ยังเลย
เด่นได้ป่ะนะ
ผักนี้มาสิ อร่อยค่ะ อืม อันนี้นะคะ รสชาติมันจะเหมือนสายบัว
อืม
อร่อย ดีจัง
อืม
อืม กินผักแล้วมันมีประโยชน์
เอา
อร่อย
กรอบยัง
ว่าใบมะกอกหน่อย
ยังมาปุ๊บ
แก้เผ็ด
ต้นมันอร่อย
แม่กินตั้งแต่เด็กอ่ะ อยู่บ้านมีอยู่ต้นนึงนะบ้านอยู่บ้านนอกอ่ะ
อืม
อ่า
ต้นไม่ใหญ่ต้นเล็ก
โอ้ยเข้ากันดีคักเว้ย
ๆอืม อร่อย
โอ้
มันเปรี้ยวอร่อย
ใช่
กินกับลาบ ลาบเป็ดเนี่ยอร่อยมาก
อืม
แซ่บ น่ะทุกคน นี่ทำใส่นี่เลย
อืม
อร่อยจริง
แกก็ตักให้แมวอีกหมดแล้ว ไหนเอามาดิ
พอละ
อ่า
โอ้
ๆเออกินไปแล้วแบบ
เผ็ด
เผ็ดไหม
อืม จริง
อืม
อืม แกเผ็ดเนี่ย
<coughs> ไปเอาน้ำอ้อยให้หน่อย
อืม จ้ะ
โอ้โหพี่น้องเลย
ๆในตู้เย็นนี่เหรอ
ข้างฝาตู้เย็นข้างล่างฝาเป็นถุงเป็นถุงอ่ะ
เผ็ดมากทุกคน สุดยอดเลย
โอ้
พริกกี่เม็ดเนี่ย
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ในถุงในฝาตู้เย็นตรงข้างฝาข้างล่างตรงที่เคยไว้ขวดน้ำอ่ะ เป็นถุงเป็นถุงถุงหิ้วห่ออีกถุงหนึ่ง อืม
แซ่บอีหลีอะ
โอ้ยพี่น้องเลย เห็นไหม อืม มึงรู้มึงรู้จักฝาตู้เย็นไหม ฮะ เปิดฝาออก ก้มลง ข้างล่างอ่ะถุงใสๆกรอบๆเห็นไหม นั่นอ่ะ ข้างล่างอ่ะตรงฝาตู้เย็นอ่ะฝาตู้เย็นที่มึงจับอ่ะคือฝา โอ้ยมึงก็คือโง่แต่ ว่าเป็นคนโง่ไปตายหมดแล้วเด็ดเนี่ย เปิดออกอยู่ในถุงข้างล่างหัวเข่ามึงอ่ะ นั่นแหละ
อ๋อ อะไร
กูคิดว่ามึงโง่แท้
นึกว่ากล้วย
กูก็บอกแล้วไงว่าน้ำอ้อย
หนูก็คิดว่ามันเป็นน้ำน้ำ
อื
เออบอกว่าเป็นน้ำอ้อยเป็นเป็นนี่ก็ว่าไปอย่างน้ำอ้อยก็มันเหมือนน้ำบอกกับตัวเองบอกกับผิดนี่ไงแม่มาแล้ว
ม โอ้มื่อนี้คลิปมื่อนี้แหละเละ
เลยเอาหัว
อืม
อะไรอ่ะ อ๋อ
น้ำอ้อย เผ็ดอย่างนี้ไม่ไหว กินข้าวเหนียวกับน้ำอ้อยพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ บ้านเฮา
เอาบุ๊กตักให้แม่หน่อย
ให้ยาตักให้อะมันได้ไม่เลอะ นี่
เอาไปทางโน้นสิมึงจะตักอะไร
ไม่เอาตัดขนมตัดส้มตำ
แสดงว่าแม่ว่าอร่อย
อืม
แซ่บ ทุกคน
โอ้ยไม่ไหว
เอ้ามันไม่น่าเผ็ดนะ
ว้า
ตะล่ำตะล่ำให้มันสวยๆหน่อย
ได้ค่ะ
โอ้ย
อาจารย์ ไหนเอาน้ำอ้อยมาอีก คิมมั่ง อืม มันหวานอะ
คนน้ำตาลเนาะ
มันไม่แก้พริกมันเป็นน้ำอ้อยมันก็ต้องหวาน บักงามึง
หวานแบบ
บ่รู้เลี้ยงดูแล้วยัง
มันน้ำตาลปี๊บเลยอะ
เห็นผู้ชายมาเนี่ย บ่ได้ได้เนี่ย
เป็นยังไงอะ
โอ้โห
แต่รวมบัวฉันนี่ดิ
โอ้ยเผ็ดหลายพี่น้องเอ้ย ว่าบ่สุภาพจะว่ากันเด้อ เมื่อนี้แม่มันมาน่ะแม่บักน่ะมา
เอา สาบอก
มันบ่รู้เลี้ยง
พี่สาว ปิดคลิปยังไงอ่ะ
เลยสิบนาทีแล้วมั้ง
สิบสองแล้วค่ะ
เออ โอ้ยเผ็ดหลายพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เท่านี้ละเด้อกันว่าบ่สุภาพก็จะด่าจะว่ากันเด้อเพราะว่ามันแบบเว้าแบบธรรมชาติได้ห้องใส่กันจังซี่ล่ะ เพราะว่ามันบ่ใครรู้เรื่องนะสามคนเอามารวมกันได้ผู้หนึ่งจังซี่นะ สามคนรวมกันตำรวมกันได้ผู้หนึ่งสินะ ตอนนี้เลยจ้าอย่าเจ็บอย่าป่วยรวยๆเฮงจ้ามินิแซ่บเวอร์
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ